นึงนะ
ม่อนอย่าไปเชื่อพวกมันเลยพวกมันหลอกแกอยู่นะ
ผมรู้จักจูนดี ผมรู้ว่าจูนเป็นคนยังไง เลิกยุ่งกับผมได้แล้ว
มันอยากได้เงิน2 ล้านไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันจัดให้
ตามอะไรนักหนาเนี่ย
จูน ฟังพี่ก่อนได้ไหมเนี่ย
น่ารำคาญ
ฟังพี่ก่อน
โอ๊ย นี่พี่ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันอะไม่คู่ควรกับพี่หรอก
พี่ให้จูนขนาดนี้แล้วนะ ทำไมจูนยังว่าพี่แบบนี้อีกอะ
ให้อะไร ให้แค่นี้เหรอ ทวงเหรอ
มันก็ไม่ได้ทวงอะจูน คือพี่รักจูนจริงๆนะ
รักเลิกอะไร โอ๊ยน่ารำคาญว่ะ
จูน
ตามแผน นัดเจอได้เลย
เรียบร้อยละ
นี่ ฉันสวยยังอะ
สวยแล้ว เออ พี่จูน เสี่ยที่ไปเจอวันเนี้ยมันรวยมากเลยนะ หลอกมาให้ได้เยอะที่สุด
ฉันรู้แล้วนะไว้ใจฉันสิ
พี่เจขาหนูมาถึงแล้วนะคะ รออยู่ค่ะ
เรียบร้อย
รอใครอยู่หรอ
เฮ้ย ทำไมเป็นเธอสองคนอีกแล้วอะ
และนี่พวกแกมายุ่งอะไรด้วย
ก็
พี่เจขาหนูมาถึงแล้วนะคะ รออยู่ค่ะ
Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like,